สวัสดีครับไลฟ์สาระนะฮะสาระน้อยๆโม้เยอะๆนะครับ ก็ วันนี้นะฮะก็มาชมเหรียญที่เขาเรียกอะไร ไม่มีราคา นะฮะเหรียญไม่มีราคา แล้วก็ไม่ไม่ได้มีการหมุนเวียนอะไรนะครับแต่ว่า ก็เขาเรียกอะไรนะ เป็นวัตถุมงคลที่ อ่าเขาเรียกอะไรเก็บเพื่อศึกษา นะครับเก็บเพื่อศึกษาเก็บเพื่อสะสม นะครับหรือเก็บไว้แขวนก็ได้เพราะว่า ชื่อความหมายอ่ะดีมากเลย นะครับชื่อความหมายดีมากเลยฉลองสมณศักดิ์ พระเทพคุณาธาร นะครับก็คือเลื่อนสมณศักดิ์นั่นแหละถ้าเรียกตามชื่อเหรียญก็เป็นเหรียญเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพระ เทพคุณาธารนะครับวัดพระพิเรนนะครับปี สองพันห้าร้อยหก นะครับที่เก็บมาก็เพราะว่าพศลึกนั่นแหละนะครับพศสองห้าศูนย์หก นะครับแต่ว่ามูลค่าในการเช่าหาก็ไม่มีไม่รู้ว่าเช่าหากันยังไงรู้แต่ว่า วัดพระพิเรนเนี่ยนะเขาก็จะนิยมนะเขาจะนิยมเหรียญพ่อแก่กันนะเขาจะนิยมวัตถุมงคลอ่ะเหรียญเหรียญพ่อแก่เหรียญพระฤาษีหรือเหรียญพ่อแก่ นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสาม หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็ประมาณนั้นอ่ะเขาเอาง่ายๆเขานิยมเหรียญพ่อแก่กัน ส่วนวัตถุมงคลประเภทเหรียญอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้เจอนะนะครับแต่พศลึก สร้างก่อน สร้างก่อนเหรียญพ่อแก่หลายปีเหมือนกันนะฮะเพราะว่า อ่า อ่าเพราะว่าเหรียญพ่อแก่เขาบอกสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบสาม อันนี้สร้างปี สองพันห้าร้อยหก นะครับพระเทพ คุณาธารเนี่ยนะฮะหรือหลวงปู่ผลเนี่ยเออถ้า ชื่อน่าจะเป็นชื่อผลนะแต่ถ้าท่านท่านเป็นคนจีนอ่ะคนจีนแล้วมาเปลี่ยนชื่อทีหลังแล้วประวัติท่านมีให้อ่านอยู่ก็ลองไปหาอ่านดูนะเอาง่ายๆแล้วกันความสำคัญของท่านก็คือ ท่านก็มาเป็นเจ้าอาวาสวัดพระพิเรนนี่แหละนะฮะแล้วก็บทบาทสำคัญก็นั่นแหละอ่าสร้างโรงพยาบาลสงฆ์เป็นที่แรกมั้งนะฮะได้นำพระภิกษุแล้วก็สามเณรนะฮะมาเทปูนแล้วก็มาสร้างโรงพยาโรงพยาบาลสงฆ์แห่งแรกนะฮะสร้างไปหกสิบกว่าปีที่แล้วอะไรประมาณนั้น นะฮะก็ได้สร้างโรงพยาบาลโรงพยาบาลสงฆ์นั่นแหละนะครับที่เนื้อหาใจความสำคัญกันนะครับแต่ว่า วัดพระพิเรนนะครับก็ เขาว่าจะมีวิธีไหว้ครูทุกปีนะครับจะมีพิธีไหว้ครูทุกปีที่ วัดพระพิเรน นะครับบรรดาศิลปินนะฮะหรือช่างสาขาต่างๆนะครับศิลปินสาขา เรียกนาฏศิลป์อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะที่มีครูบาอาจารย์เนี่ย นะฮะเขาก็จะนำเศียรพ่อแก่เนี่ยมาเข้าร่วมพิธีที่วัดพระพิเรนทุกปีทุกวาระตั้งแต่ อดีตตั้งแต่นู่นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม น่าจะนานกว่านั้นมั้งหรือยังไงเนาะ นะครับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละนะครับแล้วก็วัตถุมงคลประเภทเศียร พ่อแก่นะฮะก็จะสร้าง ทุกปีนะฮะก็ลองไป อ่าเขาเรียกนะไป ศึกษาข้อมูลดูนะครับศึกษาข้อมูลอีกทีว่าเราชอบอ่า ปีไหนเออชอบวาระไหนก็ลองไป อ่า เขาเรียกนะศึกษาดูอีกทีนะฮะอันนี้นะครับเป็นเหรียญ เขาเรียกเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับชื่อดีนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบ เขาเรียกอะไร ต้องการที่จะเลื่อน <laughs> มันเป็นความหมายดีไงเห็นไหมเหรียญต่างๆเนี่ยนะที่ที่มีคำว่าเลื่อนสมณศักดิ์มักจะมักจะมักจะได้รับความนิยมนะเหรียญเลื่อนเหรียญนั่งพานบ้าง เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์บ้างนะพวกนี้จะเป็นเหรียญที่ วัตถุมงคลประเภทชื่ออย่างเงี้ยนะฮะ มักจะได้รับความนิยมฮะมักจะได้ได้รับความนิยมทุกเกจินั่นแหละฮะอย่างหลวงพ่อรวยใช่ไหมฮะเลื่อนสมณศักดิ์บ้างชนะจนบ้าง เออชนะจนเลื่อนสมณศักดิ์อะไรอย่างเงี้ยจะจะคนจะชอบใช่ไหมฮะแล้วก็อะไรอีกอะ หลวงพ่อคูณเลื่อนสมณศักดิ์อะไรประมาณนั้นนะฮะก็ชื่อดีความหมายดีแล้วก็พศลึกใช้ได้นะครับพศลึกใช้ได้ นะครับแต่ว่าค่านิยมเนี่ยก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ มีสักเท่าไหร่แต่เหรียญเนี่ยสวยดีออกแบบเป็นคล้ายๆรูปดาวดาวหกแฉกเนาะเป็นคล้ายๆดอกทานตะวันอ่ะ บ่งบอกถึง เขาเรียกอะไรความเบ่งบาน ความเบ่งบานความ อ่าเขาเรียกนะ สู้แดด <laughs> ว่าทานตะวันชอบหันหน้าใส่แดดไหมผม ดูเข้าใจถูกไหมเป็นว่าเป็นดอกทานตะวันหรือเป็นดอกอย่างอื่นเนี่ยผมก็ไม่ไม่เข้าใจความหมายเนาะ เออว่าเป็นดอกอะไรเปรียบเทียบไม่ไม่ เออเปรียบเทียบไม่ยังยังไม่ได้แม่นเท่าไหร่ นะครับ ก็เหรียญนะฮะในการจัดสร้างเนี่ยก็ต้องมีพิธีนะฮะต้องมีพิธีอย่างแน่นอนนะครับต้องมีพิธีสำคัญแน่นอนในในวาระสำคัญที่ครูบาอาจารย์ได้ทำสมัยก่อนเนี่ย นะจะออกเหรียญหรือจะออกวัตถุมงคลแต่ละแต่ละอย่างเนี่ยนะมักจะมีความพิถีพิถันนะมีความพิถีพิถันนะครับก็ มีพุทธคุณแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเขาเรียกอะไรนะชื่อเสียง อ่าชื่อเสียง วาสนาบารมีชื่อเสียงนั่นแหละเพราะว่าเลื่อนสมณศักดิ์ไงเออเลื่อนสมณศักดิ์นะครับก็น่าจะออกไปทางแนวนั่นแหละเหมือนกับที่แบบว่า อ่าบรรดาศิลปินหรือบรรดาช่างต่างๆมักจะเอามักจะไปจัดพิธีไหว้ครูอยู่ที่ วัดพระพิเรนนั่นน่ะนะฮะน่าจะมีความหมายว่า นะฮะจะให้เรียกว่าเป็นพิธีที่แบบขลังแล้วก็แบบอ่าเขาเรียกนะพอได้สักการะได้ทำพิธีอ่าเขาเรียกบูชาครูเนี่ยนะฮะก็จะมีชื่อเสียงอ่ามีชื่อเสียงแล้วก็ อ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่าประสบความสำเร็จในด้านศิลปศาสตร์ของตัวเองเอ่อมากขึ้นอะไรประมาณนั้นแหละนะถึงได้มีพิธีสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเหรียญนี้ก็ สร้างมาก่อนน่าจะเป็นน่าจะมีดีอ่ะนะต้องมีดีอยู่แล้วนะครับผมก็เดาไปเลยว่าลักษณะเหรียญอย่างเงี้ยความหมายนัยยะเนี่ยความเบ่งบานเออความเบ่งบานของดอกไม้ความเจิดจรัสของดวงดาวนะครับเห็นไหมจะดูมองเป็นรูปดาวก็ได้จะมองเป็นรูปดอกไม้บานก็ได้ นะครับก็คือความเบ่งบานของดอกไม้ความเจิดจรัสของดวงดาวน่าจะเกี่ยวกับอุปเทศเนาะความนัยยะความแฝงมาในวัตถุมงคลเนี่ยนะฮะ ก็น่าจะแบบว่าเขาเรียกนะชื่อเสียงเออชื่อเสียงเป็นมหานิยม ชื่อเสียง ต่างๆนะครับความสำเร็จในด้านการงานนะครับเกียรติยศชื่อเสียงน่าจะออกแนวแนวนั้นแหละหนุนดวง นะพลิกดวงชะตาหนุนดวง นะครับเกิดมหานิยมนี่แหละนะเบ่งบานเหมือนดอกไม้ชีวิตจะได้เบ่งบานเหมือนดอกไม้นะครับแสงเจริญ แสงดาวเจิดจรัสบนท้องฟ้าเป็นดาวเออก็ได้เป็นดาวจากดินจะได้เป็นดาว นะเหมาะสำหรับคนที่ทำ เรียกทำงานวงการบันเทิงนะครับ นาฏศิลป์ศิลปะเกี่ยวกับต่างๆนี่แหละวงการบันเทิงศิลปะหมอลำ <laughs> นักร้อง อะไรก็ว่ากันไปเนาะเออน่าจะเป็นอย่างนี้แหละผมว่าเนี่ยหรือยังไงไม่น่าน่าจะไม่ออกบูนะผมว่าเนี่ย นะฮะน่าจะไม่ออกบูนะไม่ได้น่าจะเหนียวจะโคงนะผมว่าเนี่ยดูจากลักษณะ การออกแบบเหรียญนะฮะยันตรีนิสิงเห ยันตรีไหมเนี่ยนะฮะมันยันมันเลือนแล้วนะฮะ นะครับแล้วก็ นี่แหละน่าจะออกไปทางหนุนดวงพลิกดวงชะตานี่แหละเพราะว่าออกทำมาเป็นรูปดาว แล้วก็เป็นรูปดอกไม้ความเบ่งบานความสดชื่นนะความเจิดจรัสนะครับน่าจะออกแนวอย่างนั้นเนาะนะครับเอารู้ได้ไงจากพลังพระเหรอไม่เดาเอา นะครับดูจากการออกแบบวัตถุมงคลนะครับดูจากการออกแบบวัตถุมงคลอุปเทศน่าจะมีนัยยะสำคัญน่าจะมีอะไรแอบแฝงให้ให้คนบูชาเนี่ยได้ อ่าเขาเรียก ได้ได้คิดตามอะไรประมาณนั้นเนาะนะครับหรือใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับส่วนพระเทพ คุณาธารนะครับเหรียญนี้สร้างปีสองห้าศูนย์หกท่านก็ละสังขารปีสองพันห้าร้อยสิบสอง นะก็สร้างก่อนที่ท่านจะละสังขารหกปีท่านก็ละสังขารด้วยอาการหอบอาการหอบ อะไรนี่แหละนะครับอายุประมาณหกสิบกว่าปีอ่ะยังไม่ได้อายุเยอะนะฮะหกสิบแปดปีมั้งนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็ได้ละสังขารที่โรงพยาบาลสงฆ์นั่นแหละนะครับผมก็ เนาะเป็นเหรียญเก่าเอามาศึกษานะฮะเออแต่ว่าดีนะสวยผมว่าจะแขวนเหมือนกันนี่เจ้าของเดิมเขาน่าจะแขวนนะเนี่ย ใส่ห่วงมาอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่ได้ใส่ห่วงเองนะ เจ้าของเดิม นะเจ้าของเดิมเขา อ่าเขาใส่ห่วงแล้วก็แขวนไว้อย่างนี้น่าจะแขวนเปลือยอ่ะน่าจะไม่ได้เลี่ยม น่าจะหากรอบเลี่ยมยากกรอบลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยต้องแบบแบบนี้เลยมั้งนะก็ต้องใส่แบบนี้เลย นะครับก็ อ่า ผมก็จะเนาะเออเอาไว้ศึกษาดีไม่ดีก็จะแขวนด้วยแหละแปลกๆไม่เคยมี เอามาแขวนด้วยนะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบแขวนพระเกจิหรอกชอบแขวนอะไรที่แบบ เอองงๆแบบชาวบ้านไม่ค่อยรู้แม้แต่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้ว่าผมแขวนอะไรเลย <laughs> เออชอบแขวนแบบอะไรที่มันยากๆดูยากๆดูไม่รู้เรื่อง หาที่ไม่เจออะไรอย่างเงี้ยแขวนซะไปซะอย่างนั้นอะไรที่แบบมีอะไรชัดเจนเยอะแยะที่ตัวเองหามาได้ไม่ค่อยแขวน นะชอบมาแขวนอะไรที่แบบดูไม่รู้เรื่อง นะฮะอ่ะนะครับก็เก็บไปนะพศลึกๆเอาไว้ศึกษางานศิลป์แล้วก็นัยยะในการสร้างหลายๆอย่างนะครับอันนี้ เห็นไหมฮะสองสี่เก้าเก้า สองสี่เก้าเก้าเป็นเหรียญอ่าก่อนปีก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับ เป็นเหรียญก่อนปีสองพันห้าร้อยแต่ว่าไม่ได้มีมูลค่าในการเช่าหาพศลึกก็จริงนะครับแต่ว่าไม่ได้มีมูลค่าในการเช่าหาแต่ว่าก็เป็นเหรียญเก่าเอาไว้สะสมดูสะสมศึกษาไปอย่างนั้นอันนี้ก็จะเหมือนกัน นะครับก็จะสะสมไว้ศึกษาเหมือนกันประมาณนี้นะครับดีไม่ดีก็จะเดี๋ยวไป ไปแขวนเหมือนกันแหละเออเดี๋ยวจะสลับมาแขวนบ้าง นะฮะเผื่อจะได้เป็นดวงเป็นดาวอะไรเหมือนกับเขานะฮะเหมือนจะได้เจิดจรัสชีวิตเบ่งบานเหมือนดอกไม้นะครับมีแสงเจิดจรัสเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้าอะไรประมาณนั้นเผื่อดังปุ้งปั้งขึ้นมาเออเผื่อดังปุ้งปั้งขึ้นมา <laughs> ดังเรื่องอะไรอ่ะดังเรื่องเช้าโชว์หรือเปล่า <laughs> นะฮะเอออาจจะมีชื่อเสียงขึ้นมาเหมือนกับเขาก็ได้นะฮะเหมือนกับศิลปินหรือยูทูบเบอร์คนอื่นๆก็ได้นะฮะก็ว่ากันไปเนาะต้องจินตนาการเข้าข้างตัวเองไปอย่างนั้นแหละ นะครับส่วน เหรียญก็ไม่รู้ว่ามีเกหรือยังนะครับเพราะว่ายังเพราะว่าราคาเช่าหาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แพง หลักร้อยอ่ะนะฮะสวยๆหลักร้อยร้อยสองร้อยไม่เกินเนี่ยสวยๆนะสภาพอย่างนี้ก็เจอกันที่หลักสิบอ่ะ สภาพอย่างนี้ก็สี่สิบห้าสิบบาทไม่น่าจะแพงเพราะว่าพระสึกมากเลยเห็นไหมฮะเนื้อจะออกเหลืองๆแล้วนะฮะนี่ ปั๊บนี่ นะฮะไม่น่าจะเก๊นะหรือใครดูเก๊บ้างเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามีเก๊หรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มีใครกล่าวถึงนะ แล้วก็ไม่ได้มีใครที่จะแบบ พูดถึงกล่าวถึงหรือการหมุนเวียนในตลาดก็แบบไม่ค่อยมีไม่ค่อยใครมีใครพูดถึงด้วยเหรียญเหรียญเนี่ยเหรียญพระเทพคุณาธารเนี่ย นะฮะ แต่ว่าก็เป็นหนึ่งในเขาเรียกนะน่าจะ คือน่าเรียนน่าสะสมมาศึกษาแขวนก็ได้เหมือนกันนะครับอืมเห็นไหมการวางยันเนี่ยเห็นไหมฮะ การวางยันต้องมีการปลุกเสกนะฮะพิธีก็ต้องดีแน่นอนนะครับตามต้นตำรับของวัด พระพิเรนเนี่ยนะพิธีดีแน่นอนไม่งั้น ศิลปินหรือ ช่างสาขาต่างๆไม่ได้มาร่วมพิธีที่วัดนี้นะฮะเพราะต้องมีความสำคัญตั้งแต่อดีตมาแหละผมว่าเนาะเอาใครมีผู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ เล่าสู่กันฟังหน่อย นะครับเอาลุดมือซ้ำบัดเนี่ย <laughs> เอาโอเคนะครับจะชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับรายการไลฟ์สาระนะสาระน้อยๆโมเยอะๆนะครับก็จะได้เป็นกำลังใจให้ไปเขี่ยกองหาพระมานั่งโมกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ